ครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ นี่ครับ ใส่น้ำ ครับสวัสดีครับ เย็นวันนี้ผมก็ได้เมนู ผักกาดกวางตุ้งดอกจะเอามาจอ ใส่เนื้อหมูครับ ทางเหนือจอแบบทางเหนือนะครับ นะครับก็ได้ผักกาดกวางตุ้งดอกมาแล้วครับก็มาหัก แบบนี้นะครับ หักเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ก็เก็บมาจากสวนครับสวนเรามี ผักกาดกวางตุ้งดอกอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวไปที่หม้อนะครับน้ำเดือดแล้วครับจะเอาผักกาดไปใส่แล้วนะครับ ตั้งหม้อไว้น้ำเดือดๆครับเอาเอาผักลงไปเลยครับ นี่ครับ ผักกาดกวางตุ้งดอกครับ เก็บสดๆมาจากสวนครับ เอาใส่ลงไปเลย เอาครับเราจะจอแบบทางเหนือครับ ใส่เนื้อหมู ครับ เอาผักลงไปแล้วครับเอาโคนครับโคน น้ำเดือดๆครับรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวเองแล้วครับ นะครับเนื้อหมูที่เราจะนำไปใส่จอผักกาดผมจะนำเนื้อหมูไปรวนกับกระเทียมทุบก่อนนะครับ เมื่อรวนเสร็จแล้วครับเราถึงจะนำไปใส่ที่หลังครับจะได้เพิ่มความหอมของเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับจะรวนเนื้อหมูนะครับในถ้วยนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นกะปินะครับ กะปิตรงนี้ก็เป็นเนื้อปลาร้าบดนะครับเดี๋ยวเราจะนำน้ำ จอผักกาดเนี่ยนะครับ มาละลายกันครับแล้วก็จะใส่ไปในหม้อนะครับ นะครับ น้ำนี่นะครับมาละลายก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าผักกาด สุกแล้วนะครับ อ่อนแล้วนะครับเราก็จะเทใส่ลงในหม้อเลยนะครับ นะครับ ละลายก่อนครับผักกาดของเราเริ่มเปื่อยแล้วครับ เริ่มเปื่อยเริ่มนุ่มแล้วครับ เราก็จะใส่ น้ำ ปลาร้า นะครับที่ละลายเมื่อกี้นะครับกับกะปินะครับเอาครับ ใส่ลงไปเลยครับอ้าวนี่ครับ ใส่ลงไปเลยก็คนครับ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
หม้อไหลนะ
อ้าวครับนี่ครับ รออีกสักครู่นะครับ ครับน้ำเริ่มเข้มข้นมาแล้วนะครับ นี่ครับส่วนเนื้อหมูเราก็มารวนนะครับ รวนแบบนี้นะครับ รวนกับน้ำมันนิดๆนะครับ เดี๋ยวกระเทียมตามลงไปนะครับ จะได้หอมๆนะครับ ใส่น้ำปลาร้าใส่กะปิลงไปนะครับ ได้ที่พอดีแล้วครับปิดแก๊สก่อนนะครับอ้าว ปิดแก๊สรอหมูที่รวนอยู่นะครับ นี่ครับกำลังรวนกันอยู่นะครับ เดี๋ยว กระเทียมตามลงไปครับ รวนหมูให้หอมๆก่อนนะครับ นะครับหมูเหลืองได้ที่ครับ เอากระเทียมทุบลงไปเลยครับเอารวนเลยครับ รวนให้เข้ากันเลยครับ ครับรวนให้หอมๆนะครับเมื่อรวนได้ที่นะครับเราก็จะนำไป ใส่หม้อจอผักกาดเลยนะครับจะได้หอมๆพร้อมกันเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นมะขามเปียกนะครับเราจะใส่ที่หลังนะครับ ใส่ที่หลังสุดท้ายแล้วครับ นะครับ เอาน้ำในหม้อนะครับมาละลายครับ มาละลายมะขามเปียกไปก่อนนะครับ จะนำหมูที่รวนได้นะครับ มาใส่ที่หม้อ ผักกาดเลยนะครับเอาเทลงไปเลย นี่นะครับ จะได้หอมๆนะครับ เอาเทลงไปเลยเอาลงไปแล้วครับ หมูรวนกับกระเทียมนะครับ รวนในน้ำมันหอมๆเลยนะครับ นี่ครับ เอาคนครับคน คนหมูกับผักให้เข้ากันนะครับ นะครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ นี่ครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะครับตัวนี้ก็ คนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับจอผักกาดแบบเหนือครับ เอาละครับดูหน้าตาครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นที่ เสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สครับ นี่ครับง่ายๆครับท่านผู้ชม ครับจอผักกาดแบบทางเหนือครับ แบบบ้านๆนะครับ ผักกาดของเราก็เก็บที่สวนนะครับหมูก็มารวนก่อนนะครับจากสูตรนี้ก็ท่านผู้ชมก็ไปทำตามได้เลยนะครับรวนหมูให้หอมๆแล้วก็มาใส่นะครับ ดีกว่าใส่หมูสดๆนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ